สำหรับ The CUBE นะฮะ เป็นคอนโดที่น่าอยู่มากนะครับ บิวได้สวยนะฮะ บิวบิวสวยมากนะฮะ นะครับ บิวสวยมากนี่ห้องลูกค้ายังไม่มาอยู่นะฮะ มีห้องนอนนะครับ ห้องนั่งเล่นนะฮะ ห้องนั่งเล่นในทีวียังไม่มานะฮะ ห้องนั่งเล่น นะครับ ห้องครัวนะฮะ ห้องน้ำ น่าอยู่นะฮะ ทำเลทองด้วยครับ ทำเลดีด้วยฮะ ติดติดรถไฟฟ้าทุก รู้สึกจะทุกที่นะครับ The CUBE เนี่ย ใกล้สถานีรถไฟฟ้าหมดเลยนะฮะ มีคนเริ่มมาอยู่แล้วนะฮะ มีสระว่ายน้ำนะฮะ น้ำใสน่าเล่นมากนะฮะ มีสระว่ายน้ำนะครับ บรรยากาศน่าอยู่ครับ ร่มรื่นนะฮะ การเข้าห้องต้องใช้คีย์การ์ดหรือรหัสผ่านนะครับ ก็ปลอดภัยนะฮะ คนอยู่คนพักอาศัยปลอดภัยนะครับ ใช้รหัสผ่านหรือคีย์การ์ดนะฮะ คีย์การ์ดนี่ก็ใช้กับลิฟต์ด้วยนะครับ คีย์การ์ด หนึ่งชั้นก็ใช้ได้หนึ่งใบก็ได้ชั้นใครชั้นมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็จะสูงนะครับ สวัสดีครับ ผมอมร สอนติดตั้งฟิล์มกรองแสง สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับมาติดฟิล์ม ครับ The CUBE Condo นะฮะ พหล ห้าสิบหกนะครับพหลโยธินห้าสิบหก เป็นฟิล์ม Lamina นะฮะวันนี้ครับ เป็นฟิล์ม Lamina แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวช่วงที่ช่างเปียกนะครับทำความสะอาดนะฮะ ช่วงที่ช่างเปียกทำความสะอาดกระจกเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับห้องนี้ให้ฟังนะฮะเกี่ยวกับฟิล์มห้องนี้นะฮะ เปียกขอใบมีดล้างดูขอใบมีดล้างนะฮะ นะครับช่างฟิล์มอาคารไปหามาใช้นะฮะใช้ดีมากนะครับใบมีดล้างตรงนี้นะฮะ สะอาดแล้วก็เร็วขึ้นนะครับเพราะมันใหญ่นะฮะ สำหรับพี่น้องช่างฟิล์มอาคารนะครับ เราเห็นหลายคนนะฮะยังไม่มีนะครับยังไม่มีตัวนี้ใช้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะฮะ คืออันนี้เป็นห้องกลางนะฮะไม่โดนแดดนะครับห้องนี้นะฮะเป็นเป็นกระจกกั้นห้องนะฮะระหว่างห้องรับแขกนะครับ นะครับนี่เป็นห้องรับแขกนะฮะ กับห้องนอนเป็นกระจกกั้นห้องนะฮะ สำหรับแฟนคลับช่องของผมนะครับแนะนำเลยนะฮะถ้าจะติดฟิล์มก็ ให้เอาฟิล์ม ถูกๆพอนะครับถูกๆที่คุณภาพดีนะฮะไม่ใช่ว่าถูกแล้วก็ คุณภาพไม่ได้เลือกก็ไม่เอานะครับก็เอามาบอกกล่าวแฟนคลับกันเพื่อความประหยัดนะฮะ นะครับเอาฟิล์มไม่ต้องแพงนะฮะ ฟิล์มกลางๆนะครับ มีเยอะนะฮะมีหลายยี่ห้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงแต่สำหรับถ้าเป็นประตูนะฮะไอ้หน้าต่างที่โดนแดดนะฮะเห็นไหมฮะ พวกหน้าต่างเนี้ยสมควรจะใช้ฟิล์มดีๆนะครับ Lamina Hi-Kool สาม เอ็ม ก็ได้นะ นะครับเพราะโดนแดดนะฮะ ผมมันไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมห้องนี้เขาถึงเลือกใช้แบบนี้แทนที่จะเอาฟิล์มตัวนี้ไปติด ติดกระจกแบบนี้นะฮะเพื่อที่จะ ป้องกันผ้าม่านไม่ให้ซีดจางนะฮะ นะเขาก็ติดผ้าม่านนะครับแต่เขาไม่ยอมติดฟิล์มนี้เพื่อกันความร้อนผมก็งงนะฮะ ขายของแพงก็ได้กำไรดีกว่านะฮะ แต่ถ้าเป็นแฟนคลับผมนะครับ แนะนำนะฮะ อย่าใช้ของแพงแบบนี้นะฮะ ถูกๆก็ได้นะครับถูกๆคุณภาพดีเพราะมันไม่โดนแดดนะฮะ มันอยู่ภายในนะครับ เพราะฉะนั้นก็อายุงานก็อยู่ได้หลายปีแน่นะครับไม่โดนแดดโดนฝนนะฮะ ถ้าใครอยากติดฟิล์มเป็นนะครับแนะนำให้ไปฝึกติดสติกเกอร์ฝ้าก่อนนะฮะ จะติดง่ายกว่านะครับ หลักการวิธีทำเดียวกันนะฮะ หลักการเหมือนกันแต่สติกเกอร์ฝ้าจะง่ายกว่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ที่ยังไม่เคยติดฟิล์มอาคารเนี่ยแนะนำให้ติดสติกเกอร์ฝ้าก่อนนะครับ เพราะว่าฟิล์มนี่มันละเอียดกว่านิดนึงพลาดพลาดไม่ได้นะฮะ เวลาใช้เกียงเหล็กไปฝึกใช้เกียงเหล็กนะฮะไปฝึกใช้เกียงเหล็กให้คล่องนะครับ สำหรับคนที่อยากจะติดฟิล์มนะครับให้ไปฝึกสติกเกอร์ก่อนนะฮะ ฝึกสติกเกอร์พอเห็นว่าได้แล้วค่อยมาฝึกติดฟิล์มนะครับเริ่มจากแผ่นเล็กๆเหมือนกันนะฮะ เริ่มจากแผ่นเล็กๆนะครับ เอามาบอกกล่าวกันนะฮะ ช่างเปียกทำความสะอาดกระจกเรียบร้อยแล้วครับรีดน้ำเพื่อ เพื่อที่จะเอาฟิล์มลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องไปช่วยช่างเปียกหน่อยนะครับวันนี้ช่างจ๊อบลานะฮะ ช่างจ๊อบหยุดนะครับ ฟิล์มมันจะมีด้านเสมอนะครับ เดี๋ยวถ้าสังเกตดูนะครับช่างเปียกจะวางเสมอด้านใดด้านหนึ่งนะฮะตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ เสมอด้านไหน
เสมอขวาครับ
เสมอขวานะฮะ
ไม่เสมอซ้ายเสมอซ้าย
ด้านนี้เหรอ
ใช่เสมอซ้าย
เสมอด้านนี้นะครับ ฉีดน้ำให้ชุ่มๆนะครับฉีดน้ำชุ่มๆเยอะๆนะครับ ก็ช่วยกันจับนะครับ แปะฟิล์มที่กระจกก่อนนะฮะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขยับมาทางด้านซ้ายต้องเสมอซ้ายนะครับ เอาด้านซ้ายชนแค่ยางนะฮะไม่ไม่ไม่ได้ขี่เหมือนฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็ยางรีดหนักนะฮะยางรีดหนัก นะฮะเอาน้ำออกจากฟิล์มนะครับวิธีเอาน้ำออกจากฟิล์มนะฮะ ใช้ยางรีดรีดนะครับเอาน้ำออกจากฟิล์มก็จะไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับ นะครับ ถ้าใครคิดจะ ติดฟิล์มอาคารเองนะครับให้ไปฝึกใช้เกรียงเหล็กซะก่อนนะฮะ ฟิล์มอาคารนี่ดูเหมือนง่ายนะครับแต่จะยากนะครับ เพราะว่ามันไม่มียางให้เราสอดฟิล์มเข้าไปนะ เพราะฉะนั้นช่างฟิล์มอาคารต้องฝีมือนะฮะ ช่างเปียกปาดที่มุมนะฮะเหมือนที่ผมสอนตัด เห็นไหมฮะต้องฝึกใช้เกรียงตัวนี้ให้เป็นก่อนนะฮะ นี่ช่างฟิล์มก็จะตัดอย่างนี้นะ เร็วมากนะครับ ฝึกใช้เกรียงเหล็กให้เป็นนะฮะ ดูเหมือนง่ายก็ไม่ง่ายนะครับ มีหลายคนนะฮะ อยู่กันมาแบบ สามสี่ ปีติดฟิล์มอาคารไม่เป็นนะครับก็มีนะครับ เพราะว่าติดแล้วไม่ผ่านก็ไม่มีใครให้ติดนะฮะ นอกจากให้ช่วยฉีดน้ำลอกฟิล์มแล้วก็เก็บขยะนะ ที่ที่สำคัญคือตัดฟิล์มนี่แหละครับ ช่างฟิล์มก็รู้กันนะฮะว่าผมอธิบายยังว่าผมสื่อสารถึงอะไรนะครับผมเข้าใจนะฮะ เกียงเหล็กเปียกขอดูเกียงเหล็กหน่อยนะครับเกียงเหล็กนะฮะ ใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ฝึกทำซะนะฮะช่วยได้เยอะนะครับงานเร็วขึ้น ใช้เกียงพลาสติกก็ได้นะครับแต่ว่า มันจะปีนนะเกียงเหล็กดีกว่านะครับ งานก็จะออกมาดีนะ ห้องก็บิวสวยนะครับ เตียงนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาแถมทางโครงการน่าจะแถมนะทางโครงการน่าจะแถมให้นะครับแถมวอลเปเปอร์ให้นะครับ สนใจยังไงก็ลองเข้าไปทางไปสอบถามทาง The CUBE นะฮะ search มาก็คงเห็นมีเบอร์ติดต่อแล้วฮะ The CUBE Condo นะครับ สวยนะฮะสวยน่าอยู่มากนะครับห้อง บรรยากาศดีนะครับ ที่ถ่ายจากในห้องนะฮะ ครับ ครับวิธีรีดอันนี้ลงไม่มีดทำความสะอาดแล้วนะฮะ นี่คือเตรียมจะลงฟิล์มนะฮะเอากระดาษเช็ดก่อนนะครับเช็ดขอบขอบก่อนนะครับ เหมือนติดสติกเกอร์ฝ้าเลยครับ ช่างเปียกไปไวนะ <laughs> ก็วิธีรีดน้ำออกก็ไปดูคลิปที่ผมสอนติดติดสติกเกอร์ฝ้านะฮะ อย่าเพิ่งทำตามแบบช่างเปียกนะครับ ให้รีดไปทีละอันทีละอันนะฮะ อันนี้วิธีทำความสะอาดกระจกแบบนี้นะครับ พี่น้องคลีนนิ่งนะครับสอนนะฮะ ไปดูเขาทำเออเห็นเร็วดีก็เลยให้เขาสอนนะครับให้เขาแนะนำ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ รับทำความสะอาดด้วยนะฮะ ที่ให้วิชานี้มานะครับ นะครับพอรีดน้ำนะสังเกตช่างเปียกนะครับ จะเอากระดาษ กระดาษใหม่นะเช็ดขอบอีกทีนะครับ งานฟิล์มเป็นงานที่ขั้นตอนเดิมๆซ้ำๆนะครับ ไม่มีอะไรพลิกแพลงไปมากกว่านี้แล้วนะ เป็นขั้นตอนซ้ำๆนะครับ มารีดน้ำทำความสะอาดกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับฉีดแชมพูนะครับให้ชุ่มๆเพื่อที่จะลงฟิล์มจะได้ขยับฟิล์มง่ายนะฮะ ก็เสมอซ้ายเหมือนเดิมนะครับเสมอซ้ายเหมือนเดิมนะครับเผื่อเดี๋ยวมองเห็นไม่ชัดนะฮะ วางฟิล์มเสมอซ้ายนะครับ ขอบบนขอบล่างขอบขวานี่ฟิล์ม จะมีส่วนเกินนะฮะแล้วค่อยตัดออกนะครับ เราลอกฟิล์มระวังฟิล์มหักนะครับพยายามดึงให้ออกห่างจากตัวฟิล์มนะฮะ ถ้าเราดึงเฉียงๆอย่างเงี้ยนะฮะจะทำให้โอกาสฟิล์มหักมีเยอะนะฮะพยายามดึงออกอย่างนี้นะฮะสำหรับมือใหม่นะครับ จับฟิล์มไว้ก่อนนะฮะฉีดน้ำไว้ก่อนข้างล่างนะฮะกันฟิล์มม้วนนะครับ ก็บางทีฟิล์ม บางทีฟิล์มม้วนกลับนะฮะทำให้กาวมันติดกันนะเสียฟิล์มนะครับ พยายามฉีดน้ำให้เร็วนะฮะลอกฟิล์มมาแล้วฉีดน้ำเร็วๆเลยนะฮะ แปะฟิล์มที่กระจกก่อนนะครับแปะฟิล์มที่กระจกแล้วก็ค่อยๆขยับมาด้านซ้ายนะครับ อันนี้เสมอซ้ายนะฮะ แล้วก็ดูไม่ให้ฟิล์มมีช่องแสงนะครับไม่มีแสงนะฮะ ตรวจดีถ้าผ่านแล้วนะครับไม่มีแสงแล้วรีบยึดเลยนะครับ สังเกตดูนะมือซ้ายยัง กดฟิล์มไว้กับกระจกนะฮะป้องกันฟิล์มรั่วฟิล์มเลื่อนนะฮะ นะฮะ ยางรีดหนักนี่ช่วยได้เยอะนะฮะ หามาใช้กันนะครับพี่น้องช่างฟิล์มครับยางรีดหนักนะฮะ ไอ้ตัวนี้ผมซื้อมาห้าร้อยมั้ง ตอนนี้ จำไม่ได้ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนนะฮะ สักห้าร้อยตอนนั้นพวกช่างฟิล์มเอามาขายให้นะ ใช้มาสิบเจ็ดปีแล้ว คุ้ม นะ คุ้มมากทำงานแบบได้ดังใจนะรีดน้ำตัวนี้นะครับ เพราะเมื่อก่อนใช้ยางรีด ยางรีดตัวนี้นะฮะ มันไม่จบนะฮะ นะผมใช้ปกติใช้ยางรีดตัวนี้นะฮะ น้ำออกไม่หมดนะ ทำให้น้ำค้างอยู่ในกระจกนะครับ ก็นานมากกว่าจะแห้งกว่าจะเซ็ตตัวกว่าจะเคลียร์กับลูกค้าได้นะฮะ เพราะน้ำหนักมันเบานะฮะแต่ถ้าใช้ตัวนี้นะครับ ผมให้ไม่เกินอาทิตย์นะฮะถ้ากดแรงๆนี่สองวันฟิล์มแห้งสนิทเลยนะครับ ผมชอบมากตัวนี้ฮะ ถ้าใครรู้ว่ามีแหล่งขายตรงไหนบอกด้วยนะครับคอมเมนต์มาบอกด้วยนะฮะสำหรับยางรีดแบบนี้นะฮะ จะได้ซื้อเพิ่มนะครับ ตัดหมดแล้วเหรอ นะฮะ ก็ฝึกใช้เกรียงเหล็กนะครับสำหรับคนยังไม่เคยนั่นนะฮะ ฝึกใช้เกรียงเหล็กตัดฟิล์มนะครับ ทางที่ดีฝึกฝึกตามที่ผมแนะนำนะครับฝึกกับสติกเกอร์ฝ้าก่อนนะครับ ใครอยากติดฟิล์มเป็นนะครับ ไปดู ช่องไอ ไปดูช่องที่ผมสอนติดสติกเกอร์ฝ้านะฮะผมสอนตั้งแต่เริ่มต้นให้นะฮะวิธีทำความสะอาดกระจก วิธีตัดสติกเกอร์ยังไงก็เหมือนกับติดฟิล์มนะครับเหมือนกันนะฮะ ถ้าใครอยากเป็นก็ให้ไปฝึกซะนะครับ หรือหรือจะให้ผมสอนติดฟิล์ม อาคารแบบนี้นะฮะ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ จะได้ ถ้าหากมีคนอยากเป็นเยอะๆอยากรู้เยอะๆเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปบอกให้นะครับ บอกหมดเขาไม่มีกั๊กนะฮะ ไม่ห่วงนะครับไม่ห่วงไม่ห่วงด้วยฮะ ดูดูดูนะช่างเปียกจะตัดหัวมุมนะแป๊บเปียก นะครับตัดมุมก่อนนะจะได้ตัด จะได้ตัดฟิล์มง่ายนะ เจาะที่มุมนะ เล็งที่ยางนะครับอย่ามาที่ฟิล์มนะครับเดี๋ยวฟิล์มมันไม่พอนะ ก็จะเห็นแสงนะครับ คือเกรียงจะได้เข้าง่ายนะ สำหรับใครที่ไม่คิดจะเป็นทางสายนี้อย่าซื้อฟิล์มมาติดเองนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคาฟิล์มติดตั้งเนี่ย ก็กำไรไม่มีแล้วครับเหลือแต่ค่าแรงกันแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อฟิล์มมาแล้วมาติดเองนะฮะ จ้างช่างมืออาชีพติดได้เลยครับ คืองานออกมาสวยนะ คุณจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซ้ำซ้อนนะครับ ตัดฟิล์มส่วนเกินออกแล้วนะฮะเหลือขั้นสุดท้ายนะครับ ซับน้ำตามขอบขอบนะ เหมือนเดิมครับป้องกันน้ำย้อนเข้าไปในฟิล์มนะฮะ กดกดไปแรงๆเลยนะครับกดไปแรงๆนะ เอาเกียงห่อกระดาษ แล้วก็แนบกับที่ฟิล์มแนบที่กระจกเลยครับกดไปแรงๆไปหาขอบยางครับ เพื่อที่จะซับน้ำนะฮะ ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับฟิล์มอาคาร ผมว่าฟิล์มรถง่ายกว่านะ เพราะฟิล์มอาคารนี่พลาดไม่ได้เลยนะพลาดและแผ่นใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นสังเกตดูนะครับพวกผมจะไม่มีซิลิโคนนะ เป็นช่างฟิล์มที่ไม่มีซิลิโคนนะครับ ไม่ต้องใช้ซิลิโคนนะ ก็มีผู้รับเหมาถามแล้วไม่มีซิลิโคนเหรอทำเสร็จเขาไม่มีครับพวกผมไม่เคยใช้กันนะ แล้วก็ผ่านงานผ่านตลอดนะครับ ไม่ได้พกซิลิโคนกันนะ ก็ฝึกใช้เกียงเหล็กเยอะๆนะครับ เดี๋ยวติดเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอารมณ์มันมองมาจากฝั่งโน้นแล้วเป็นยังไงนะ ก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับในเมื่อฝั่งนี้ยังไม่มีผ้าม่านนะผ้าม่านยังไม่ติดตั้งนะ ยังไงก็มองทะลุครับ นะฝั่งนี้ผ้าม่านยังไม่ติดตั้งนะแต่ถ้ามีผ้าม่านมาติดตั้งเมื่อไหร่นะฮะ ก็จะเป็นส่วนตัวนะครับ คนข้างนอกก็มองไม่เห็นเราแล้วนะ มันอยู่ที่มุมแสงครับ มองไม่เห็นนะฮะคัตเตอร์นะช้าๆหน่อยนะอ่ะช้าๆนิดนึงเอาคัตเตอร์ใบคัตเตอร์นะครับสอดไปในยางนะรูด ทุกมุมทุก ทั้งสี่มุมเลยนะครับ เผื่อมีฝุ่นอยู่ในร่องยางนะฮะ ก็เอาคัตเตอร์ช่วยนะครับ งานจะได้ออกมาดีนะครับเสียเวลานิดนึง ทำความสะอาดกระจกเสร็จแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะ รอรีดน้ำออกจากกระจกนะครับ แล้วก็รอเอาฟิล์มลง นี่คืออารมณ์ฟิล์มด้านนอกนะครับมองเข้าไปนะครับ ทะลุนะเห็นหน้าต่างฝั่งโน้นเลยนะครับเพราะไม่มีผ้าม่านนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอผ้าม่านเข้ามาติดตั้งเสร็จนะครับ ถึงจะมืดมองเข้าไปไม่ทะลุนะฮะ นี่ติดตั้งเสร็จหมดแล้วนะครับติดตั้งเสร็จก็เอาผ้าสะอาดมา เช็ดให้เรียบร้อยนะฮะ ตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะฝีมือช่างเปียกนะครับ อยากเจอช่างเปียกนะครับ อยากให้ทีมงานเราไปติดตั้งฟิล์มอาคารฟิล์มรถให้อย่าลืมนะฮะ โทรมาคุยกันได้นะฮะ แอดไลน์มาคุยสอบถามกันได้นะครับ ช่างเปียกเรา สุดยอดช่างฟิล์ม นะฮะ เดี๋ยวให้ช่างเปียกนะครับให้ช่างเปียกเตรียมตรวจดูความเรียบร้อยอีกครั้งนะครับก่อนจากนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ดู ตรวจดูก่อนนะครับ บางที ถ้าไม่เรียบร้อยเนี่ยมาอีกทีนึงก็เสียเวลานะฮะเสียเวลาเดินทาง เสียเวลาเสร็จก่อนนะครับ ให้มันจบจบที่เรานะฮะ แต่งานฟิล์มไม่มีปัญหานะครับจบแล้วจบเลยนะก็ดีงานฟิล์มนะครับ น่าจะผ่านแล้วนะฮะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ หาคอนโดอยู่นะฮะ มองหาคอนโดอยู่นะครับ The CUBE คอนโดนะครับแนะนำเลยนะฮะ น่าอยู่มากนะครับบิวบิวได้สวยนะฮะ นี่ห้องนอนนะครับนี่ห้องนอน นะฮะ ห้องครัวนะฮะห้องครัว นี่นะห้องครัวนะฮะ สวยนะครับสวย ห้องครัวห้องน้ำนะครับ แล้วก็ ห้องรับแขกห้องรับแขกนะครับ น่าจะแถมมั้งนะผมว่าน่าจะแถมนะครับลองโทรสอบถาม The CUBE ดูนะครับพนักงานก็ยินดีตอบให้นะฮะ พนักงานขายพนักงานต้อนรับนิสัยดีทุกคนนะครับ ทีมงานของ The CUBE ก็น่ารักกันทุกคนนะครับ เป็นคอนโดน่าอยู่นะครับลองโทรสอบถามกับ ทางสำนักงาน The CUBE ดูนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปกันจนจบนะฮะถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ อมรเราชำนาญงานติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์ ฟิล์มกรองแสงอาคาร วอลเปเปอร์ ผ้าม่าน มู่ลี่ ฉากกั้นห้อง ไลน์ ไอ ดี หนึ่งแปดหนึ่งสี่สองห้าสองสอง โทร ศูนย์แปดหก เก้าแปดสอง ห้าศูนย์เก้าเก้า